ในอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเนี่ยนะอรรถกถาปาสราสิสูตร ได้มี ข้อสอบถามเกี่ยวกับประโยคที่บอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระองค์เนี่ยไม่มีพระประสงค์ หรือว่าไม่ทรงแสดงธรรมให้เพื่อจะโปรดผู้อื่นเนี่ยนะที่พระองค์มาตรึกว่าธรรมที่เราบรรลุเนี่ยเป็นธรรมที่ลึกซึ้งเห็นยากรู้ตามได้ยากสงบประณีตตรึกหรือคาดคะเนเอาไม่ได้แต่ก็เป็นสิ่งที่บัณฑิตเนี่ยจะพึงรู้ได้ที่พระองค์ตรัสเล่าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรานั้นได้มีความดำริว่าธรรมะที่เราได้บรรลุนี้ลึกเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากเป็นธรรมที่สงบประณีตยังไม่ได้ด้วยความตรึกละเอียดรู้ได้เฉพาะแต่บัณฑิต ส่วนหมู่สัตว์นี้เป็นผู้ยินดีเพลิดเพลินในอาลัยคือมีจิตใจเพลิดเพลินอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะทั้งหลายยากที่จะเห็นปฏิจจสมุปบาท ธรรมที่เป็นปัจจัยแห่งธรรมเหล่านี้ได้เนี่ยนะยากที่จะยังรู้ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเป็นต้น และยากที่จะเห็นธรรมที่สงบระงับดับสังขารทั้งปวง นะยากที่จะเห็นธรรมที่ดับชราและมรณะยากที่จะเห็นธรรมะที่ดับชาติยากที่จะเห็นธรรมะที่สงบภพสงบตัณหาอุปาทานยากที่จะได้เห็นธรรมะที่สงบผัสสะและเวทนาเป็นต้นเป็นธรรมที่สละคืนขันธูปธิสละคืนกิเลสูปธิสละคืนอภิสังขารูปธิเป็นธรรมที่สิ้นตัณหาเป็นธรรมที่วิราคะคืออริยมรรคเป็นธรรมที่ดับคือด้วยอริยผลทั้งหลายเป็นธรรมที่ออกจากตัณหาเป็นเครื่องร้อยรัด ธรรมะที่ลึกซึ้งคืออริยสัจเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะพึงแสดงอริยสัจเช่นนี้เนี่ยนะคนอื่นไม่รู้ทั่วถึงธรรมะของเรา เราก็จะลำบากแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเปล่า สอนยังไงเขาก็ไม่เข้าใจนี่มันไม่ใช่เหนื่อยคนสอนฟรีเหรอเนี่ย เปล่าก็คือฟรีบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคาถาอันน่าอัศจรรย์เล็กน้อยที่เราไม่เคยได้สดับมาแต่ก่อนก็ได้แจ่มแจ้งแก่เราว่า บัดนี้ไม่ควรประกาศธรรมะที่เราได้บรรลุโดยยาก ธรรมะนี้ชนผู้มีราคะโทสะหนาแน่นตรัสรู้ไม่ได้ง่าย ก็ถ้าราคะมีกำลังโทสะมีกำลังเนี่ยนะบรรลุไม่ได้หรอกอริยสัจเนี่ยนะเพราะว่าเป็นธรรมที่ปราศจากอภิชฌาและโทมนัส ชนผู้กำหนัดด้วยราคะถูกกองอวิชชาคือความมืดหุ้มห่อเอาไว้แล้ว ย่อมไม่เห็นธรรมะที่ทวนกระแสของโลก เป็นธรรมะที่ละเอียดลึกเป็นเหมือนกับเป็นอนูอนูก็คือเป็นเหมือนกับผุยผงเนี่ยนะคือมันละเอียดอย่างนั้นแหละลึก เห็นได้ยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเราคิดเห็นอย่างนี้จิตก็น้อมไปเพื่อขวนขวายน้อยไม่น้อมไปเพื่อแสดงธรรม ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นท้าวสหัมบดีพรหมเนี่ยนะทราบความดำริของเรา จึงมีความปริวิตกว่าโอ้เนี่ยนะเปล่งวาจาว่าโลกเนี่ยพินาศละสินอ โลกเนี่ยจะพินาศละสินออันหมู่พรหมในหมื่นจักรวาลแวดล้อมแล้วอันท้าวสักกะท้าวสุยามท้าวสันดุสิตท้าวนิมิตท้าวปรินิมิตสวัสดีก็เสด็จตามมาด้วยปรากฏอยู่เบื้องพระพักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ท้าวสามบดีพรหมนั้นทรงเนรมิตแผ่นดินเพื่อเป็นที่ประทับของพระองค์เองก็ ทรงคุกชานุมณฑลคือคุกเข่าข้างขวาลงที่แผ่นดินทรงทำอัญชลีประนมกร ที่รุ่งเรืองด้วยทัศนขสโมทานเรียกว่าประชุมนิ้วทั้ง10ที่รุ่งเรืองด้วยเล็บเหมือนบัวตูมเรียกว่าการไหว้ให้งดงามก็ต้องไหว้เหมือนบัวตูมเนี่ยนะก็หลายๆคนก็บัวเฉา อันนี้ก็เข้าไหว้ที่งดงามจริงๆก็ไหว้เป็นรูปดอกบัวตูมเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ดอกบัวตูมที่งดงามใครไหว้ไม่งามชาติหน้าก็เฉานั่น อย่าไปแช่งคนอื่นอีก ไม่ใช่เล่าให้ฟัง ก็บอกว่าประชุมนะประชุม10 นิ้วอันรุ่งเรืองงดงาม เหมือนกับดอกบัวตูมที่เกิดในน้ำที่ไร้มลทินไม่วิกลเนี่ยแล้วก็ยกมือท่วมหัวจริงๆเหนือเศียรก็คือท่วมหัวทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะแสดงธรรมโดยนัยยะมิใช่น้อย แม้ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่านัยยะแห่งการอ้อนวอนของพรหมเนี่ยท่านยกตัวอย่างมาตรงนี้มา5ในด้วยกัน ในที่หนึ่งบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมขอพระสุคตเจ้า ทรงแสดงธรรมโปรดเถิด หมู่สัตว์ผู้มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่ เพราะไม่ได้สดับธรรมก็ย่อมเสื่อมเสียประโยชน์ไปเปล่าหมู่สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมคงจักมีแน่แท้ ก็อ้อนวอนเลยใช่ไหมว่าพระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคก็คือพระควาพระผู้จำแนกธรรมพระผู้มีพระคธรรมเป็นต้นเนี่ยขอให้พระองค์แสดงอริยสัจธรรมเถิดขอพระสุคตพระสุคโตพระผู้เสด็จไปดีแล้วไปสู่อมตะนิพพานผู้เสด็จไปด้วยอริยมรรคเนี่ยขอพระองค์ผู้เสด็จไปดีแล้วเนี่ยโปรดแสดงธรรมเถิด จริงอยู่ที่พระองค์คิดเนี่ยว่า ธรรมะเนี่ยลึกละเอียดลึกซึ้งเนี่ยนะเห็นได้ยากรู้ได้แต่เฉพาะบัณฑิต จริงอยู่ว่าธรรมะลึกแต่ว่าหมู่สัตว์ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยมีอยู่เขาเหล่านั้นเนี่ยพอจะรู้ได้ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ฟังธรรมเขาก็ย่อมเสื่อมเสียประโยชน์ไปเปล่า หมู่สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจะต้องมีแน่แท้เนี่ยนะข้าพระองค์ไม่รู้หรอกเป็นใครแต่ว่าพระองค์เนี่ยต้องรู้แน่แท้ว่าจะต้องมีคนที่พอบรรลุได้อันนี้ในแรกในที่สองบอกว่า แต่ก่อนในแคว้นมคธปรากฏมีแต่ธรรมะที่ไม่บริสุทธิ์ อันมีผู้มีมนทินเนี่ยคิดแล้วก็คือเอาคนเศร้าหมองมาคิดธรรมะอ่ะ พอคิดไปคิดมามันก็คว้าได้แต่มิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นมีแต่มิจฉาทิฏฐิเกลื่อนกล่นกระจัดกระจายทั่วแคว้นมคธ เพราะสมัยนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่แคว้นมคธเนี่ยนะแคว้นมคธเนี่ยรัฐพิหารเนี่ยคือมันมากไปด้วยลัทธิมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมดเลยทำไม่บริสุทธิ์ก็คือมิจฉาทิฏฐิ บางแห่งบอกว่าเหมือนกับรากยาพิษเนี่ยนะมันเต็มไปหมดเลยเพราะมิจฉาทิฏฐิลัทธิ62โดยเฉพาะไอ้เมืองราชคฤห์อ่ะมันจะมีสภาอยู่หลายแห่งด้วยกันเป็นที่ถกลัทธิกันเนี่ยนะเขาถกกันเอาตายเลยอินเดียนี่ชอบเถียงกันมากเนี่ยนะแต่ว่าไม่ชอบวางมวยแบบไทยแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยถกเถียงกันในเรื่องลัทธิเนี่ยนะก็มีสมาคมที่เรียกว่าคุยกันศูนย์รวมลัทธิเลยจะมาสนทนากันทีมาละทีละ500ทีละพันเนี่ยนะมานั่งถกลัทธิกันใครแน่ก็อยู่ได้ก็จะมีการหักล้างกันพูดกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือวาจาเนี่ยนะทะเลาะกัน เป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละ มันลัทธิเนี่ยมันมีมากอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นขอให้พระองค์เนี่ยเปิดประตูแห่งอมตะนครก็ยังไม่ได้เปิดคืออริยมรรคเนี่ยนะที่เป็นทางแห่งพระนิพพานตอนนี้ก็ปิดสนิทเลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครบอกไม่มีใครเปิดเผยเลยขอหมู่สัตว์จงสดับธรรมะคืออริยสัจธรรมที่พระผู้ไร้มนทินคือพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ให้อริยสัจที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ปราศจากความเศร้าหมอง ขอให้เขาเหล่านั้นได้ฟังบ้างเถอะ ทีนี้ก็คนที่ฉลาดก็ต้องอุปมาหน่อยว่าชนผู้ยืนอยู่เหนือยอดภูผาหินหรือว่าสมัยใหม่ก็ขึ้นอยู่บนตึกสูงๆเนี่ยนะตึกสูงๆเนี่ยนะอยู่บนยอดตึกเลยแหละ หรือเหมือนกับขึ้นไปบนภูเขาทองอ่ะนะจะพึงเห็นหมู่ชนได้โดยรอบฉันใด ข้าแต่พระผู้มีปัญญาดี พระผู้มีสมันตะจักสุรู้โดยรอบเนี่ยนะสมันตะจักสุก็คือพระผู้มีพระสัพพัญญุตญาณ พระองค์นี้ปราศจากความเศร้าโศกแล้วเนี่ยนะพระองค์ไม่มีความโศกคือทำไมยกว่าโศกก็บอกคนเศร้าโศกมองอะไรไม่ค่อยเห็นตามบวมหมดตามันแดงตามบวมก็เลยมองอะไรได้ไม่ค่อยไกลว่างั้นคนมีความโศกเป็นอย่างนั้นฉะนั้นคนที่ มีพระปัญญาดีมีสมันตะจักสุไม่เศร้าโศกเป็นเหตุให้ตาบวมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นขอให้พระองค์เสด็จขึ้นสู่ปราสาทที่สำเร็จด้วยธรรม หรือธรรมปราสาทคือปัญญา พิจารณาดูหมู่ชนผู้ระงมอยู่ด้วยความโศกผู้ถูกชาติชราครอบงำแล้วอุปมาฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้า ผู้ชนะสงคราม ผู้แกล้วกล้าชนะสงครามที่จริงแล้วสิ่งที่พระองค์ทำทั้งหมดเนี่ยกล้าหมดเลยนะไม่มีใครเห็นด้วยโดยประการทั้งปวง ตั้งแต่ออกบวชแล้วเนี่ยนะ เริ่มออกบวชเนี่ยพ่อเนี่ยล้อมวังเลยนะ ทำกำแพงเนี่ยสูงส่งคิดว่าปีนออกมาไม่ได้วางทหารองครักษ์และประตูเนี่ยต้องใช้คนเป็นพันเนี่ยจึงจะเปิดได้ วางทุกอย่างเพื่อไม่ให้บวชแล้วก็วันที่ออกบวชพญามารก็มาห้ามมาปรามอีกมาถึงเมืองราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้เห็นด้วยบอกโอ้เดี๋ยวยกเมืองให้ครึ่งนึงก็ไม่มีใครเห็นด้วยแล้วก็สมัยนั้นเขาก็ชื่นชมลัทธิของอาราลดาบสอุทกะดาบสเขาก็ชื่นชมกันพระองค์ก็ไปปฏิบัติอยู่ในลัทธิอันนั้นพระองค์ก็เดินจากออกมาก็ไม่มีใครเห็นด้วย นะมาทำทุกขกิริยาก็ไม่มีใครเห็นด้วย นะที่อย่างพระญาติทั้งหลายนี่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะคนโดยมากไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเห็นด้วยแต่ปัญจวัคคีย์นี่แหละเขาเชื่อว่าเนี่ยใครจะบรรลุมันต้องทำทุกขกิริยาสิพอพระองค์กลับมาฉันอีกปัญจวัคคีย์ก็ไม่เห็นด้วย ปัญจวัคคีย์ก็ไม่เห็นด้วยพอพระองค์มาจนได้พิจารณาอีกพญามารก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะพันทุกอย่างเนี่ยพระองค์ทำด้วยความกล้าแม้กระทั่งการสร้างบารมีมาในอดีตชาติเป็นต้นเนี่ยมีใครเห็นด้วยบ้างชาติเป็นพระเวสสันดรให้ทานจนถูกขับออกไปจากเมืองเลยนะทุกอย่างที่พระองค์ทำไม่มีใครเห็นด้วยเลยไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะประสบความสำเร็จแล้วคนจึงมาอนุโมทนาในวันสุดท้ายเนี่ยนะ แต่ว่าตอนที่พระองค์ทำไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยเพราะพระองค์จึงกล้ามากที่จะทำเช่นนั้นแต่ว่ากล้าถูกต้องนะไม่ใช่กล้าบ้าบิ่นแบบคนโง่เขลาจนแบบนี้ไม่ใช่ ความสำเร็จคือความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เกิดจากความโง่เขลาแต่เกิดจากปัญญานั้นพระองค์นี้เป็นผู้กล้าชนะสงครามศึกทั้งมวลนี้พระองค์ชนะแล้วชนะเทวปุตตมารชนะกิเลสมารชนะมัจจุมารเรียบร้อย พระองค์นี้เป็นประดุจนายกองเกวียนนายกองเกวียนพาบริวารข้ามจากทางกันดารได้ฉันใดพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นพาหมู่สัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นจากวัฏฏะฉันนั้นพระองค์ผู้ไม่มีหนี้ ไม่มีหนี้คือคนที่มีตัณหาเรียกว่าคนมีหนี้เนี่ยนะพันตัณหาชอบเท่าใดก็กู้เท่านั้นอ่ะพระองค์เนี่ยไม่มีการกู้อีกแล้วพระองค์ไม่มีหนี้เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยกล้าด้วยชนะสงครามเรียบร้อยเป็นหัวหน้าพาหมู่สัตว์ข้ามพ้นจากวัฏฏะได้พระองค์ปราศจากหนี้สินว่างั้นแปลว่าเป็นอิสระเต็มที่เนี่ยนะเป็นเสรีชนเป็นอิสระชนไม่มีข้อผูกพันทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยนะโปรดลุกขึ้นเสด็จจาริกไปในโลก ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงโปรดแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกเถิด หมู่สัตว์ที่รู้ทั่วถึงธรรมคงจักมีแน่แท้ ไปเถอะพระองค์สงเคราะห์เขาเถิดนะต้องมีคนรู้สักคนแหละว่างั้นนะ ก็ อันนี้เป็นการกล่าวถึงความสามารถของพระพุทธเจ้าว่าอันนั้นขอร้องว่าพระองค์เนี่ยมีความรู้มีความสามารถที่จะช่วยหมู่สัตว์ได้จริงๆแล้วก็ ความที่พระองค์มีความสามารถขนาดนี้เนี่ยนะต้องมีละคนที่เห็นธรรมตามพระองค์ อันนี้ก็เป็นคำอ้อนวอนนัยยะที่สองในที่สามก็บอกว่า พระองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมะที่ควรตรัสรู้แล้วนะธรรมะที่ควรตรัสรู้มีอะไรบ้างทุกควรกำหนดรู้พระองค์ก็กำหนดรู้แล้วสมุทัยที่ควรละพระองค์ก็ละเสร็จสิ้นแล้วนิโรธที่ควรทำให้แจ้งพระองค์ก็ทำให้แจ้งเสร็จแล้วอริยมรรคที่ควรเจริญเจริญเสร็จแล้วเพราะอะไรที่ควรตรัสรู้ทั้งสังขารนิพพานบัญญัติพระองค์ก็รู้สิ้นแล้วพระองค์ข้ามโอคะที่ควรข้ามได้แล้วเนี่ยนะเรียกว่าข้ามกาโมคะทิฏโถคะภโวคะข้ามอวิชโชคะได้แล้วพระองค์หลุดพ้นจากทุกข์ที่พระองค์ควรหลุดพ้นแล้วไม่ใช่หรือ อันนี้นะเขาบอกกิจทั้งมวลเนี่ยนะพระองค์ทำไว้เสร็จแล้วไม่ใช่หรือภารกิจส่วนตัวนี่ทำจบหมดแล้วไม่ใช่หรือพูดแบบภาษาใหม่บอกเรียนจบแล้วไม่ใช่หรือ ในที่สี่แล้วก็เตือนอีกว่าพระองค์ทำความปรารถนาเอาไว้ว่า ปรารถนานี้คำปรารถนานี้ปรารถนาเมื่อสี่อสงไขยแสนกับสมัยที่เป็นสุเมธบัณฑิตว่าขณะที่ทอดตัวนอนลงแทบเบื้องบาทของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรเนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยก็ลืมตาขึ้นเห็นพระพุทธเจ้าก็เลยคิดว่า ถ้าเราประสงค์เราก็จะเป็นพระอรหันต์รูปสุดท้ายเดินตามพระพุทธเจ้าไป แต่ประโยชน์อะไรของเราด้วยการตรัสรู้ในเพศที่ไม่มีใครรู้จัก ด้วยการทำให้แจ้งธรรมะในโลกนี้คือในที่นี้บอกว่าในที่นี้คือสถานที่แทบเบื้องบาทพระพุทธเจ้าทีปังกรเนี่ยทำไมเราจะต้องไปบรรลุแบบไม่ต้องมีใครรู้จักเราแม้แต่คนเดียว เราบรรลุสัพพัญญุตญาณแล้วจากยังโลกนี้กับทั้งเทวโลกให้ข้ามโอคะสงสาร บัดนี้พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งหลายบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว บัดนี้นะสิ่งที่พระองค์ต้องการเนี่ยนะมาถึงวันแล้วนะถึงวันที่พระองค์ต้องการแล้วในที่ห้าบอกว่าและว่านี่ก็เป็นอีกในหนึ่งว่า เมื่อพระองค์ไม่แสดงธรรมใครอื่นเล่าจักแสดงธรรม เรียกว่าคนมีความรู้มีความสามารถเช่นกับพระองค์เนี่ยนะทั้งรู้ทั้งสามารถเป็นผู้มีบุญขนาดนี้ถ้าพระองค์ไม่ทำไม่สอนนะใครจะสอนใครอื่นเล่าจะเป็นสรณะของโลกแล้วโลกเขาจะเอาใครเป็นที่พึ่งล่ะถ้าหากว่าพระองค์ไม่ให้เขาพึ่งแล้วเขาจะพึ่งใคร และใครจะช่วยสัตว์โลกใครจะเป็นที่เร้นของสัตว์โลกใครจะเป็นผู้ไปในเบื้องหน้าของสัตว์โลก อันนี้ก็เป็นคำที่พรหมอ้อนวอนเนี่ยนะอ้อนวอนอาราธนาเชื้อเชิญเนี่ยนะ นี่ในอรรถกถา ปาสราสิสูตรที่อธิบายต่ออีกนิดหนึ่งว่า ถามว่าเพราะเหตุไรจิตของพระองค์เนี่ยจึงน้อมไปอย่างนี้น้อมไปเพื่อการขวนขวายน้อยไม่ขวนขวายหรือไม่ประสงค์จะแสดงธรรมเนี่ยนะ ว่าทั้งที่พระองค์คิดว่าเราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วยอดีตเนี่ยพระองค์เคยคิดไว้ไม่ใช่หรือสมัยแม้กระทั่งสุเมธบัณฑิตแล้วก็ตั้งความปรารถนามาอย่างนี้ทุกภพทุกชาติว่าเราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วย เราข้ามแล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยพระองค์คิดอย่างนี้มาตลอดไม่ใช่หรือ พระองค์ตั้งความปรารถนาไว้ว่า เราเนี่ยนะมีเพศที่ไม่มีใครรู้จักในที่นี้ทำให้แจ้งอรหัตณที่นี้เนี่ยจะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเราบรรลุสัพพัญญุตญาณแล้วจักทำโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ข้ามแล้วก็บำเพ็ญบารมีสร้างบารมีจนได้เป็นพระพุทธเจ้าพอเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าจะไม่สอนแล้ว เกิดอะไรขึ้นนั้น ตอบว่าบอกข้อนี้เป็นความจริงจิตของพระองค์น้อมไปอย่างนี้ด้วยอนุภาพแห่งปัจเจเวกขณญาณคือด้วยอนุภาพแห่งการพิจารณาเนี่ยนะคือด้วยการพิจารณาอริยสัจคิดดูพระองค์ใช้เวลาพิจารณามาเท่าไหร่ พิจารณาก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย6 ปีเต็มเนี่ยเป็นชีวิตในการพิจารณาอริยสัจทั้งนั้นเลยเฉพาะทุกข์กับสมุทัยเนี่ยนะแล้วก็พิจารณาเนคขมะก็คือพวกมรรคสัจเนี่ยนะจนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดละออถี่ถ้วนเอาหลักการทุกประการมาใคร่ครวญเนี่ยนะอย่างกว้างขวาง เป็นนัยยะหาที่สุดไม่ได้ เสร็จแล้วบอกว่า ปัจเจเวกขณญาณอันนี้เนี่ย ที่พระองค์พิจารณาเนี่ยนะโอ้ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้วหมู่สัตว์ล่ะ หมู่สัตว์เนี่ยแล้วเขาจะบรรลุได้ยังไงวะเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันละเอียดขนาดนี้เนี่ย หรืออีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยนะพอเห็นตู้พระไตรปิฎกเข้าแล้วเราไปสอนใครเนี่ย ใครจะไปมีเวลาเรียนอะไรมากมายขนาดนี้มีตั้ง91เล่มแต่ละเล่มก็ไม่ใช่ว่า เรียนภายใน อาทิตย์ละเล่มอาทิตย์ละเล่มใช่อย่างนั้นที่ไหนอาจจะอาทิตย์ละแค่ 20-30 หน้าเท่านั้นแหละเมื่อไหร่มันจะจบแล้วเขาเวลามันรัดตัวขนาดนี้โอ้ยมันวุ่นวายขนาดนี้เอาเวลาที่ไหนมาเรียนนะคล้ายๆถ้าสมัยนี้ก็คิดแบบนี้นะพระไตรปิฎกโตขนาดนี้มันจะต้องเรียนจะต้องมีความรู้จะต้องศึกษาอย่างต่อเนื่องเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะได้เรียนกันสักทีมันอย่าไปยุ่งเลยว่างั้นไปตามทางของเราเถอะคล้ายๆแบบนี้นะ คือพระองค์เนี่ยพิจารณาความลึกซึ้งของพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะแล้วก็พิจารณาถึงความที่สัตว์เนี่ยมีความเศร้าหมองมาก ความที่ธรรมเนี่ยก็ลึกซึ้งใจของเขาก็เศร้าหมองธรรมก็ลึกซึ้งก็เลยปรากฏว่าสัตว์เนี่ยยึดกิเลส สัตว์เนี่ยยึดติดข้องกับกิเลสมากธรรมก็ลึกซึ้งโดยประการทั้งปวงเมื่อเป็นอย่างนี้พระองค์ก็คิดว่า สัตว์เหล่านี้เนี่ยนะเพียบไปด้วยกิเลสเศร้าหมองเหลือเกินกำหนัดเพราะราคะ โกรธเพราะโทสะหลงเพราะโมหะเหมือนน้ำเต้าที่เต็มไปด้วยน้ำข้าวเหมือนตุ่มที่เต็มไปด้วยเปรียงเหมือนผ้าเก่าที่ชุ่มไปด้วยมันข้นเหมือนมือที่เปื้อนยาหยอดตา สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักตรัสรู้ได้อย่างไรเล่าพระองค์ก็น้อมจิตไปอย่างนั้นด้วยอนุภาพแห่งการพิจารณาการยึดกิเลสของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่ลึกซึ้งแล้วก็ธรรมนี้ซึ่งทราบว่าลึกเหมือนลำน้ำที่รองแผ่นดินก็ได้ว่าจะต้องโอ้ยเหมือนกับน้ำรองแผ่นดินเนี่ยจะต้องแหวกแผ่นดินลงไปลึกขนาดไหนจึงจะถึงว่างั้น เห็นได้ยากเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่เอาภูเขามาวางปิด เห็นยากอย่างนั้นเลยนะเอาภูเขามาปิดเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยยกภูเขาออกยังไงเนี่ยนะแต่จริงๆอวิชชาของเรามันใหญ่เท่าภูเขาจริงๆนะก็จะแหมแหวกออกหลืบแต่ละหลืบแต่ละชั้นออกไปได้เนี่ยมันยากเหมือนกัน รู้ตามได้แสนยากเหมือนปลายแห่งขนทรายที่แบ่งออกเป็น7ส่วน เชื่อว่าทานที่เราพยายามนะทานที่เราให้พยายามเพื่อแทงตลอดธรรมะนี้ อะไรมั่งที่เราไม่เคยให้ไม่มี ศีลไหนๆที่เราเชื่อว่าไม่เคยรักษาก็ไม่มี ก็คือแปลว่าบารมีอะไรบ้างที่เราไม่เคยบำเพ็ญไม่มีเลย เมื่อเรากำจัดกำลังมารที่เหมือนไร้ความอุตสาหะแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหว จริงๆก็คิดดูนะว่า ภาคเพียรต่อสู้กับพญามารแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหวเพราะต่อสู้กับมารอะไรนะ เมื่อระลึกชาติได้ด้วยปุเพนิวาสานุสติญาณแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหว เมื่อชำระทิพจักษุในมัชฌิมยามแผ่นดินก็ไม่หวั่นไหว แต่เมื่อแทงตลอดปฏิจจสมุปบาทในปัจฉิมยามบรรลุอริยสัจหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหว เราผู้มีญาณแก่กล้าบอกเราเนี่ยสั่งสมบุญมาขนาดนี้มีปัญญาขนาดนี้แม้คนเช่นเรายังแทงตลอดธรรมะนี้ได้โดยยากทีเดียว นะระดับเน้นอย่างยากว่างั้น โลกิยะมหาชนจักแทงตลอดอริยสัจธรรมเหล่านั้นได้อย่างไร พอน้อมมาคิดแบบนี้แวบขึ้นมาแบบนี้ก็น้อมจิตอย่างนี้ด้วยอนุภาพแห่งการพิจารณาความลึกซึ้งแห่งพระธรรม คือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะมันก็อย่างโยมคนหนึ่งเขาว่าเขาไม่มีธุระอะไรเลยนะที่จะบรรลุนิพพานเขาว่างั้นเขาไม่มีธุระอะไรเลยเขาไม่อยากบรรลุอะไรทั้งนั้นเขาไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากฟังแปลง่ายๆว่าท่านอย่ามายุ่งกับเขาเลยเขาว่างั้น ท่านเขาก็จะอยู่ในเส้นทางชีวิตของเขาอ่ะธรรมะก็ยาก ธรรมะก็ลึกอยู่แล้วไอ้เขาก็ไม่อยากรู้ด้วยมันทำยังไงนะไอ้ไม่รู้มันไม่ว่ากันนะแต่ไอ้ไม่อยากรู้นี่มันหนักหนาสาหัสมากธรรมะก็ยากยากแล้วไปต้องไปเล่าให้คนไม่อยากรู้ฟังเนี่ยมันจะยากขนาดไหนว่างั้นมันก็เลยไม่น้อมไปเพื่อแสดงธรรมอันนี้ในที่หนึ่งนะในที่หนึ่งเนี่ยเห็นความรกชัดของหมู่สัตว์ในที่สองเห็นความลึกซึ้งของอริยสัจธรรมเนี่ยนะก็ดูที่เราเรียนกันมาตั้งหลายปีเนี่ยมันเข้าไปถึงไหนกันบ้างเนาะโอ้ยได้ยินได้ฟังก็เป็นบุญหูแล้วว่างั้นนะคิดอะไรมาก อันหนึ่งเมื่อท้าวสามบดีพรหมทูลอาราธนา พระองค์รู้นะว่าเมื่อท้าวสามบดีพรหมทูลอาราธนาพระองค์ก็ทรงน้อมจิตไปอย่างนี้เพราะมีพุทธประสงค์จะทรงแสดงธรรม จริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าเมื่อเราน้อมจิตไปเพื่อความเป็นผู้มีความขวนขวายน้อยท้าวสามบดีพรหมเนี่ยนะก็จักอาราธนาเราแสดงธรรมด้วยว่าสัตว์เหล่านี้เคารพพรหมสัตว์เหล่านั้นสำคัญอยู่ว่า พระศาสดาไม่ประสงค์จะทรงแสดงธรรมแต่ท้าวมหาพรหมอาราธนาให้เราแสดงธรรม ท่านผู้เจริญทั้งหลายธรรมะนี้สงบประณีตหนอจักตั้งใจฟังด้วยดีด้วยเหตุนี้พึงทราบว่าพระองค์น้อมจิตไปเพื่อขวนขวายน้อยมิได้น้อมไปเพื่อแสดงธรรมก็เพราะจะให้พรหมมาอาราธนานั่นเอง ทีนี้ถามว่าพรหมเนี่ยพรหมก็คือใครบอกว่าพรหมก็คือท้าวสามบดีพรหมเนี่ยนะซึ่งจะได้กล่าวต่อไป